ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ สามร้อยสี่สิบเก้า วันรุ่งขึ้นครอบครัวเบไกก็ตื่นเช้ามาเตรียมอาหารเช้าเหมือนกับครอบครัวทั่วไปและเมื่อเธอเกือบจะพร้อมแล้วเบโลก็ตื่นสายเพื่อล้างตัว เมื่อเบโลที่ล้างตัวเสร็จแล้วมาที่ห้องอาหารในชุดทางการเคชาก็เริ่มนำอาหารและภาชนะสำหรับมื้อเช้าออกมาวางแล้ว หลังจากนำอาหารและภาชนะออกมาแล้วเคชาก็ขอให้เซี่ยว ดับเบิลยู หนึ่งในสองสาวใช้ปลุกเบสะและเจียงเช่น เมื่อพี่สาวของเบสะและเจียงเช่นมาถึงห้องอาหารเบโลก็ทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันอิ่มแล้วพวกเธอใช้เวลาของคุณไปฉันจะไปทำงานก่อนหลังจากเบโลเช็ดปากและจูบหน้าผากของเคชาเขาก็ตบหัวเบสะและเจียงเช่นทีละคนจากนั้นเขาก็ออกจากวิลล่าพร้อมกับคนขับ พ่อลาก่อนพี่สาวของเบสซ่าและเจียงเช่นมองดูเบลโลพร้อมกันและโบกมือ หลังจากที่เบลโลขึ้นรถพิเศษของบริษัทยูซูโอเวยที่อยู่ติดกันก็เปิดรถส่วนตัวของเขาเองเช่นกันทั้งสองพยักหน้าและทักทายกันจากนั้นรถของแต่ละคนก็ขับออกไปที่ชุมชนทีละคัน หลังจากอาหารเช้าพี่สาวของเบสซ่าและเจียงเฉินก็ไปที่วิลล่าพร้อมกับไคชาในตอนเช้าแม่และลูกสาวทั้งสามคุยกันดื่มชาตอนเช้าและโทรหาเซียวหยูเพื่อขอให้เธอปรับปรุงการทำงานบางอย่างของเธอ หลังอาหารกลางวันพี่สาวของเบสซ่าและเจียงเฉินกล่าวอำลาไคชาจากนั้นพวกเขาก็ขับรถไปด้วยกันเพื่อดูเรื่องราวการเอาชีวิตรอดของอารยธรรมสมัยใหม่ของราชาคิ้วเหลือง เมื่อพี่สาวของเบสซ่าและเจียงเฉินพบราชาคิ้วเหลืองบนถนนอีกฝ่ายก็บังเอิญอยู่ในร้านอาหารกำลังกินอาหารกลางวันมื้อใหญ่ เมื่อหวงเหมยไปที่บาร์เพื่อจ่ายบิลเขาใช้เวทมนต์ในความลับเพื่อเรียกเงินหยวนสีแดงออกมาและเมื่อเขาใช้เงินหยวนเหล่านี้เพื่อจ่ายบิลเขายังพูดอย่างใจกว้างอีกด้วยว่าไม่ต้องเปลี่ยน ด้วยจำนวนเงินที่มากแผนกต้อนรับของร้านอาหารจะไม่รับเงินอย่างหุนหันพลันแล่นจากนั้นพนักงานต้อนรับก็ใส่เงินลงในเครื่องตรวจจับเงินผลลัพธ์ที่ได้นั้นไม่น่าแปลกใจเลยทั้งหมดเป็นเงินหยวนปลอม ขอโทษทีท่านเงินที่ท่านให้พวกเราเมื่อกี้เป็นเงินที่มีปัญหาทั้งหมดโปรดจ่ายค่าอาหารอีกครั้งพนักงานต้อนรับสุภาพมากและไม่ได้เปิดเผยโดยตรงว่าเงินหยวนเป็นของปลอม ทำไมพวกเขาถึงมีปัญหากันหมดฉันเห็นว่าพวกเขาใช้เงินนี้จ่ายบิลกันหมดทำไมคนอื่นทำได้แต่ฉันทำไม่ได้หวงเหมยต้าหวังถามกลับด้วยสีหน้างุนงง ท่านโปรดจ่ายอีกครั้งไม่งั้นเราจะต้องจัดการเรื่องนี้อย่างยุติธรรมพนักงานต้อนรับเริ่มหมดความอดทน ท่านกำลังเล็งเป้ามาที่ฉันใช่ไหมฉันเพิ่งฟื้นพลังเวทมาได้บางส่วนดังนั้นฉันจะใช้ท่านฝึกฝนทักษะของฉันทันทีที่เขาพูดจบราชาคิ้วเหลืองก็กำลังจะใช้พลังเวทของเขากับพนักงานต้อนรับ นอกร้านอาหารเบสซ่าและเจียงเฉินผู้รับผิดชอบการกินแตงโมและชมการแสดงก็พร้อมที่จะปล่อยเซียวหยูเพื่อหยุดพฤติกรรมของหวงเหมย แต่ทันทีที่ทั้งสองกลุ่มพร้อมที่จะดำเนินการกลุ่มที่สามก็เข้ามาเพื่อสร้างสันติคนพเนจรว่างงานสามคนชายสองคนและหญิงหนึ่งคนปรากฏตัวขึ้นระหว่างราชาคิ้วเหลืองและพนักงานต้อนรับ คุณหนูสมองของน้องชายฉันไม่ค่อยดีฉันขอโทษคุณนี่คือเงินค่าอาหารของเขาเมื่อกี้ฉันจ่ายให้เขาแล้วหวังเทียนปาหัวหน้าของคนพเนจรว่างงานสามคน พยักหน้าและโค้งคำนับพนักงานต้อนรับขณะหยิบกองเงินทอนออกจากกระเป๋า ถ้าเขาไม่อยู่ในที่ที่เหมาะสมพาเขาไปพบแพทย์ทันที การปล่อยให้เขาเดินเตร่ไปมาบนถนนทั้งวันเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของเมือง พนักงานต้อนรับดูวงเหมยในขณะที่นับเงินทอนในมือ หลังจากนับเงินทอนในมือและยืนยันว่าจำนวนเงินถูกต้องแล้ว พนักงานต้อนรับก็กลับไปที่ด้านหลังของบาร์ หลังจากนั้นไม่นานหวงเหมยก็ออกเดินทางพร้อมกับหวางเทียนปา ซุนเฟยยาน และเสี่ยววู หลังจากชมการแสดงดีๆพี่สาวเป่ยชา และเจียงเฉินก็ขับรถไปกับหวงเหมย และคนอื่นๆ จากนั้นพวกเขาก็มาถึงอาคารที่พักอาศัยแห่งหนึ่งที่ทางแยกระหว่างเมืองและชนบท แม้ว่าหวังเทียนปาและคนพเนจรที่ว่างงานอีกสามคนจะไม่มีงานประจำ แต่พวกเขามีหลังคาที่เป็นของพวกเขา พื้นที่หลังคาแห่งนี้ครอบคลุมครัวเรือนทั้งหกหลังที่อยู่ชั้นล่าง ดังนั้นจึงมีพื้นที่มากกว่า สองร้อย ตารางเมตร เมื่อหวังเทียนปาอยู่ในร้านอาหารก่อนหน้านี้ เขาต้องการช่วยหวงเหมย เพราะเขาชอบเขา เขาใช้เงินหยวนปลอม และเขารู้สึกว่าอีกฝ่ายเป็นพรสวรรค์ที่คุ้มค่าต่อการฝึกฝน ในที่สุด ฉันก็เข้าใจปรากฏว่าพวกคุณทั้งสามคนเป็นโจร หลังจากฟังความจริงของหวังเทียนปาแล้วหวงเหมยต้า หวังก็เดาอาชีพของอีกฝ่ายได้ทันที ไอ้หัวขโมยเราเรียกสิ่งนี้ว่าศิลปะที่ยิ่งใหญ่ของศตวรรษใหม่ ต้นกำเนิดทางประวัติศาสตร์ของศิลปะนี้ สามารถสืบย้อนกลับไปได้หลายพันปี บนพื้นฐานนี้เราได้ดำเนินการพัฒนาและนวัตกรรมต่างๆ หวังเทียนปาพูดต่อไปเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าศิลปะของหัวขโมยต่อหน้าหวงเหมย ฉากทั้งหมดของชั้นเรียนของหวังเทียนปาถึงหวงเหมยต้า หวังถูกฉายต่อหน้าพี่สาวเบทา และเจียงเฉินในรูปแบบของจอแสงเสมือนจริงผ่านฟังก์ชันตรวจสอบของเซียวหยู พี่สาวหวังเทียนปาเป็นอัจฉริยะด้านตรรกะจริงๆ เขาพูดจริงว่าการขโมยเป็นศิลปะที่สง่างาม ด้วยความสามารถในการพูดจาไพเราะ เช่นนี้ เขาควรเป็นอาจารย์หรือปราชญ์ไม่ใช่หรือ เบชาหัวเราะแล้ว พี่สาวบางทีเขาอาจจะกลายเป็นนักปรัชญาในอนาคต แต่ตอนนี้เขายังอยู่ในช่วงท้ายของชีวิต ฉันคิดว่าในช่วงเวลาต่อไปนี้ เขาจะต้องมีจุดตัดบางอย่างกับตัวเอกของโลกนี้อย่างแน่นอน นั่นคือเด็กชายตัวเล็กที่ชื่อลู่เสี่ยวเฉียน และจุดตัดเหล่านี้จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาไปอย่างสิ้นเชิง ใช่แล้ว เนื่องจากการวางแผนระยะยาวของการพัฒนาในอนาคตของ Humanity Star เจียงเฉิน จึงสามารถตัดสินความสำเร็จในอนาคต และความสามารถทางอาชีพของบุคคลหนึ่งได้แล้ว โดยการระบุพฤติกรรมปัจจุบันของบุคคลนั้น ก็สมเหตุสมผล แต่ถ้าเราลงมือทำและป้องกันไม่ให้เขาตัดกับลู่เสี่ยวเฉียน มันจะสร้างเอฟเฟกต์ผีเสื้อแบบไหน เบชาถามตัวเองอย่างครุ่นคิด ลองดูไหมเจียงเฉินก็รู้สึกอยากรู้เล็กน้อยเช่นกัน โอเค ลองดูสิเบชาเห็นด้วยกับข้อเสนอ ด้วยวิธีนี้เบชาไม่เพียงแต่ขอให้เสี่ยวหยูทำเครื่องหมายราชาคิ้วเหลือง แต่ยังขอให้เสี่ยวหยูทำเครื่องหมายหวางเทียนปาและอีกสองคนด้วย ด้วยวิธีนี้หากมีการรบกวนใดๆเซียวหยูจะแจ้งให้เธอทราบในครั้งแรก เมื่อเปซ่าและพี่สาวเจียงเฉินตัดสินใจขัดขวางทางแยกระหว่างหวางเทียนปาและอีกสองคนกับหลู่เสี่ยวเฉียน ราชาคิ้วเหลืองก็ไม่เต็มใจที่จะเป็นโจร ดังนั้นหวางเทียนปาจึงสั่งให้ซุนเฟยยานและเสี่ยวหวูรุมกระทืบเขาอย่างดุเดือด ตีตีให้แรงตีจนควันพุ่งออกมาหวังเทียนปาพูดกับซุนเฟยยานและเสี่ยวหวูที่กำลังรุมราชาคิ้วเหลือง ราชา คิ้วเหลืองที่กำลังถูกรุมโจมตีนั้นเห็นได้ชัดว่าฟื้นพลังเวทจำนวนหนึ่ง แต่เขาไม่ต้องการต่อสู้กลับ แต่ใช้พลังเวทของเขาเพื่อระเบิดควันสีขาวออกมาจากหัวของเขา